อบตุยพอทานยาคุม ก็คือย้อนไปนะคะทุกคนในช่วงแบบว่า ประมาณมสี่ได้อะเห็นรุ่นพี่บอกว่านะคะลองทานยาคุมดูสิแบบ มันเออนี่นะมันสวยนะนมมันขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อก็แต่ว่ามันขึ้นจริงนะจากนั้นนะคะพอเราเลิกเรียนใช่ปะ ด้วยความที่แบบเราเก็บตังค์ได้ละประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละก็เลยไปซื้อยาคุมที่ร้านขายยามาทานเองก็ไม่ได้ไปศึกษามาก่อนว่า กระเทยหรือสาวประเภทอย่างเราเนี่ยจะกินยาคุมได้หรือเปล่าก็ไปซื้อด้วยความที่แบบอยากสวยพอเราไปซื้อเสร็จคือตอนนั้นอะแอบแม่ด้วยนะไม่บอกแม่ด้วยว่าอยากแต่งหญิงอยากเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ลุคเราอะตั้งแต่เด็กอะ ก็ขาบขาบขาบตลอดแต่ฉันเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนอะจะรู้ว่าแบบเออลูกเราเป็นอย่างนี้นะพอมาถึงบ้านก็ไปศึกษาว่าทานยังไง แม่แม่กระเทยบางคนก็บอกว่าย้อนสอนอะ เออทานย้อนสอนด้วยความตอนนั้นเด็กด้วยอะไรด้วยเราก็ไม่ได้แบบศึกษาอย่างดีด้วยนะคะทุกคนก็ย้อนสอนแต่ว่าถามว่าย้อนสอนเป็นอะไรไหมมันก็ไม่เป็นหรอกค่ะเพราะว่ามันก็เป็นตัวยาตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยวันละหนึ่งเม็ดที่จริงอะใจจริงอะด้วยความที่อยากสวยก็อยากจะแบบ สองเม็ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นที่ทานเป็นแค่หนึ่งเม็ดพอวันถัดมาใช่ปะก็ต้องไปเรียนเพราะว่าไม่ใช่วันหยุด เราก็จะต้องไปเรียนทีนี้พอตื่นเช้ามาใช่ไหมทุกคนมันก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะมันไม่มีอาการอะไรเลยมันปกติมาก แต่งตัวไปสักพักหนึ่ง กระเทยก็เริ่มละเริ่มแบบมันมึนๆหัวมันโลกหมุนแบบติ้วๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเดินไปบอกแม่ว่าไม่ไม่ไหวอะไปเรียนไม่ไหวจริงๆนั่งไปสักพัก หิวข้าวกระเทยหิว ก็เลยเออไปหาอะไรกินพอกินข้าวเสร็จใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกแบบว่ามึนหัวมากมันอยากจะจะ ออกมาเลยไปอ้วกในห้องน้ำนะตอนนั้นนะนี่แบบโอ้แล้วแม่ไม่อยู่ด้วยนะคะทุกคน ตอนนั้นคือแม่ไม่อยู่ด้วยจำไม่ได้ว่าแม่ไปไหนแต่ว่าตอนนั้นอยู่คนเดียวที่บ้านแล้วคือแบบไม่ไหวมากตอนนั้นคือมันออกไปหมดเลยอะ พอ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็มีอาการที่สองแทรกซ้อนขึ้นมาก็คือคือปวดหัว ปวดหัวหนักมากปวดแบบ ปวดมากๆเหมือนจะตุยเลยตอนนั้นอะตอนนั้นคือนั่งเฝ้าห้องน้ำอยู่นั่งกอดโถส้วมอยู่เพราะว่ามันอ้วกตลอดเลย แล้วปวดหัวอีกแล้วแบบทรมานมากเลยทุกคนรู้สึกแบบว่าจะไม่กินอีกแล้วจะไม่กินยาคุมแล้วจากนั้นใช่ปะก็เลยไปนอนพักเพราะว่าเออนอนพักมันน่าจะดีขึ้นเพราะตอนนั้นแม่ก็ไม่อยู่ด้วยอะไรด้วยก็คือไป ขี่รถเองไปโรงพยาบาลไม่ได้แน่นอนเพราะรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วดีที่อาการมันดีขึ้นมานิดนึงก็คือเริ่มเริ่มหายแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ทุกคนเชื่อไหมว่ากระเทยทำไง ด้วยความที่เราอะเสียดายตังค์ มากๆ ก็เลยทานต่อทานจนหมดแผงนั้นเลยอะแต่ด้วยความตอนนั้นเราก็เออมันไม่ได้เป็นเพราะยาคุมหรอกมั้งอะไรอย่างงี้ก็เลยไป search เพิ่งรู้ว่าเขามีฮอร์โมนให้กินอยู่ ไม่ใช่ว่าไปกินยาคุมมั่วซั่วเพราะว่ายาคุมมันผลิตมาเพื่อผู้หญิงนะคะทุกคนถึงจะไม่มีอาการแพ้แต่ว่ามันจะมีผลระยะยาวกับเรา ซึ่งแบบก็เลยเลิกทานยาคุมไปแล้วก็ไปกินฮอร์โมนแทน และนี่ก็คือประสบการณ์เกือบตุยพอทานยาคุม ก็ก็คือนี่แหละกระเทยกลัวตุยไหมไม่ กลัวไม่สวย